สวัสดีครับ game-antihack นะครับ คลิปนี้จะมา นำเสนอเกี่ยวกับ การตั้งชื่อไทยและกิลด์ไทยในเกมได้เองสำหรับ มิวซีซั่น2นะครับ ซึ่งปกติ มิวออนไลน์ซีซั่น2เนี่ยจะไม่สามารถตั้งชื่อไทยและกิลด์ไทยได้เองนะครับ ก็มาดูกัน อันดับแรกทดสอบตั้งชื่อไทยก่อนนะครับ ทดสอบเข้าเกมดูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งกิลด์ไทยได้เช่นกันนะครับ ทดสอบสร้างกิลด์ดูนะครับ นะครับ สำหรับเจมท่านใดที่สนใจที่ต้องการจะ ทำการแก้ไขตัวเล่น ให้สามารถ ตั้งชื่อไทยและกิลด์ไทยได้เองนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ข้อดีของการตั้งชื่อไทยและกิลด์ไทยได้เองก็เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ของท่านเนี่ย มีจุดน่าสนใจแล้วก็คนเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ สร้างความหลากหลายได้ในเกมด้วย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งชื่อไทยกิลด์ไทย อยากทำก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์นะครับ ขอบคุณครับ